เฟิร์นนั่นก็ดีอาจารย์เฟิร์นอะไรอะไอ้สายไหมอะเฟิร์นอะเฟิร์นที่ยาวๆอะ
เดี๋ยวกระเป๋า นี่เหรอ
เฟิร์นที่ใบ
ใช่ของอาจารย์ซื้อไปนานแล้วไง ซื้อร้านนี้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้กุหลาบหินดอกค่ะ
อันนี้ก็ออกดอก
ออกดอกเหมือนกัน
แล้วออกบอกมาไหมบ่อยไหม
มันจะแตกหน่อไปเรื่อย
ลำไร
ๆลำไร
ลำไรทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ชอบแดด
แดดได้ครึ่งวันแดดแบบแดดสองครึ่งเช้า
อ๋อ ไม่ใช่แบบทั้งแบบ
ทั้งวันไม่ได้
เนี่ยอาจารย์กุหลาบกุหลาบ
ไหน
อันนี้กุหลาบแท้ฮอลแลนด์
กุหลาบ
โอ้สวยฟังสี
กุหลาบสวย
ลำไร
ลำไร
นี่ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ 150 150ค่ะเป็น
กระถางละเท่าไหร่
กระเป๋าอาจารย์อยู่ในรถนะ
พันธุ์แคระฮอลแลนด์
เอากระเป๋าอาจารย์
150เฉย อาจารย์ต้องซื้อกระถางไอ้นั่นไปนะกระถางงูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้
อาจารย์ต้นของที่แม่มนซื้อนั้นมันเรียกว่าอะไรใบแดง
กระถางงู
คริสต์มาส
อ๋อคริสต์มาสเหรอ
นั่นไงคริสต์มาสเต็มเลยนะ
โอ้โห
มีต้นใหญ่ต้นเล็กเต็มไปหมดนะ
เขียวแดงไงเขียวแดงไงคริสต์มาส
ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาส
ใช่มันก็ออกช่วงนี้
อาจารย์เอฟกุหลาบมากี่ต้นครับพรุ่งนี้จะเอากระถางมาให้
จะออกตอนนี้
สวยอ่ะคริสต์มาส
4-5 ต้นมั้ง
5 ต้นเองนะ
ห้าต้น
เดี๋ยวจะเอากระถางไอ้ที่ปลูกกุหลาบอ่ะ
อันนี้กุหลาบแค่
ใช่ค่ะแคระฮอลแลนด์
ดอกออกเสร็จแล้วหุบแล้วก็ไม่ออกอีกเลย
ต้องตัดค่ะต้องตัดยอดแล้วมันก็จะแตกกิ่งใหม่
ตัดดอกทิ้งเหรอ ตัดดอกทิ้งนี่เหรอ
ใช่ค่ะถ้ามันโรยแล้ว
หมายถึงตัดสวยๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่ค่ะรอให้มันโรยก่อน
เขาต้องตัดออกเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่
ใช่ตัดยอดแล้วมันก็จะแตก
อ๋อ
อ๋อต้องตัด
เข้าใจแล้ว
ใช่
เราก็เลี้ยงไม่เป็นไง
ไม้ดอกต้องตัดยอด
อันนี้จะ เป็นราดำไหม
นี่อะไรอ่ะ
ไม่เป็นค่ะ
อันนี้ไม่มีราดำเหรอ
ไม่มี นี่กุหลาบเวียดนาม กุหลาบเวียดนาม แต่ถ้าพื้นที่เราชื้นเราก็ต้องฉีดยา
ดอกออกไหม
ฉีดยา
ออกดอกเรื่อยๆค่ะ
แดดลำไร
แต่เรา
ต้องใส่ปุ๋ยไหม
ใส่ปุ๋ย
ต้องใส่ปุ๋ยทุกอย่างอ่ะอาจารย์
ถ้าใส่ปุ๋ยแดดก็จะออกดอกก็จะออก
ใช่ออกดอกเรื่อย
อันนี้ต้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ให้อาจารย์ไป150
ต้องตัด
150ทุกต้นเลยเหรอ
ไม่ทุกต้นค่ะอันนี้ได้120
อ๋อนี่ถูกกว่า
ใช่ราคามาไม่เหมือนกัน
นี่มันตระกูลเดียวกันป่ะ
ตระกูลเดียวกันค่ะมีสองสี
ใช่
ช่วงนี้ไม้ดอกเยอะเนาะอีนี้ต้นอะไรอ่ะ
กุหลาบเวียดนามใช่ไหม
อันนี้ไฮเดรนเยีย
ไฮเดรนเยีย
ใช้ไฮเดรนเยีย
ที่เหนือไงชอบไปปลูกนะพี่ใช่ไหม
อาจารย์ไฮเดรนเยียนี่ก็ปราบเซียนนะปราบเซียน
โซนเหนือ
ปรับเซียนคืออะไร
ปราบเซียนเซียนเท่าไหร่มันก็ตายอ่ะ
อ๋อ <laughs> แต่มันตายแน่นอนอยู่แล้วแต่
ปลูกยากใช่แม่
เซียน
ว่า
จริง
แค่ไหนก็ตายอ่ะ
แรกๆนี้มันก็จะ
แต่
ใช่
ดอกออก
เวลามัน
มันมีอายุของมัน
รวมๆกันมันสวยมาก
โลนอกจากไปปลูก
มันมีอายุมัน
ที่น่านอะไร
เออ
อันนั้นอากาศมันหนาวเนอะบ้านเรามันร้อน
ใช่ใช่น่านเลยอะไร
เชียงรายเนี่ยบนดอยช้างอะเต็มเลยเนี่ย ไป
แล้วทำยังไงให้ดอกมันออก
ก็ตัดยอดค่ะถ้ามันบานเนี่ยเราก็ตัดแล้ว
บานแล้วตัดออกเลยเหรอ
ก็ปลูกมาแล้ว
ใช่ตัด
หรือ
ตายไป
แล้วก็ใส่
ต้องรอเหี่ยวก่อน
ไม่ได้ไหม
เราให้เฉาก่อน
ไม่ตาย
แล้วก็ตัดแล้วก็
เรียบร้อย
ตัดแล้วก็ใส่
ใส่ปุ๋ยก็จะดอกออกอีก
ใช่ค่ะ
แต่มันก็มีอายุของมัน
ใช่ค่ะ
ไอ้สนนั้นปลูกแล้วตาย
นั่นไงกุหลาบ
ไอ้สนนั้นมีกลิ่นวานิลาไอ้กลิ่น
กะโหลกคำปีต้นเท่าไหร่
อันนั้น200ค่ะ
เฮ้ยถูกกว่าที่อาจารย์ซื้ออีกนะเนี่ย
แพงนะลูก ลูกแพงอะลูกอย่าแอบแพง
อันนี้ถูก อันนี้ถูกกว่าของอาจารย์ซื้อมาอีกนะ
อันนี้เหรอครับอาจารย์
เพราะอาจารย์ซื้อเท่าไหร่ฮะ
อาจารย์ซื้อมา
250
ถ้าไซส์นี้มันจะ250ใช่
โหอาจารย์ซื้อแพงอะ
ใน TikTok อ่ะ
อันนี้ลดได้อีกไหมจ๊ะ ได้150
ไซส์ใหญ่นี่เหรอ
ครับ
ลูกมีสองสีเองเหรอลูก
เฮ้ยถูกกว่าอาจารย์อีกนะเนี่ยถูกกว่าอาจารย์ซื้อมาแพง
สวยนะอาจารย์สีสวยเหมือนกันนะ
ไฮเดรนเยีย